วีลคั่มแบ็กทูเดอะออโต้ฮับทูเดย์เว้มีซัมติ่งทรูลี่สเปเชียลเดอร์สองพันยี่สิบหกเมอร์เซเดส-เอ็มจีเอสคลาสเอเพอร์เฟคฟิวชั่นออฟลักชัรรี่แอนด์ไฮเปอร์ฟอร์แมนด์เอนจิเนียริงดิสอิสแวร์คัตติ่งเอ็ดเทคโนโลยีมีดรอพาวเวอร์เรเดฟายนิ่งวอตเอ็ดมิ้นทูได้เอไฮเปอร์ฟอร์แมนลักชัรรี่ซีดานเลตสตาร์ทวิธเดอะดีไซน์แอดเวอร์สคลาสเดอร์สองพันยี่สิบหกเอ็มจีเอสคลาสคอมมานด์แอทเทนชั่นวิธิโบเล เดอะซิทเนเจอร์พานาเมริกาน่ากริลล์,อักเสบซีฟแอร์อินเทกซ์,และสลิปเลดไลติงครีเอทเอคอมเมนดิ้งพรีเซนต์ออนเดอะโรด,เดอะลองวิวเบสกิฟฟ์อินแอนด์อเมสติกเบิร์ฟซิลูอิด,ไวด์แอโรดินามิกไลน์เชื่อว่าสไตล์และเอฟฟิเชนซี,และเดอะวีล์มัสซีฟมัลติสป็อกเอ็มจีอะลลอยด์รับเพดอินไฮเปอร์ฟอร์แมนรับเบอร์,เรดดี้ทูกริฟเดอะโรด,อันเดอร์เดอะฮูดเมอร์ซิเดสเอ็มจีแฮสต์เทคเทนติงทูอนาเธอร์เลเวล Powering this beast is a 4.0 liter twin-turbocharged V8, tuned to perfection by AMG engineer. But that's not all. Mercedes has integrated hybrid technology, giving the S-Class an extra boost of instant torque. The combined power output and astonishing 800+ horsepower, making this one of the most powerful S-Class model ever built, with CMATIC matic all-wheel drive system. พาวเวอร์อ th ีสต์ดิส trib ูอ์อินเทลลิเจนต์ลีสำหรับแม็กซิมั่มกริปและสติบิลิตี้เวทเตอร์ยูลอนชิงฟอร์มเอสแตนส์ทิลล์ออร์กับวิ่งผ่านไฮคอเนอร์แอนตังทูเดอะเก้าสปีด AMG สปีดชิฟต์ทรานส์มิชันเกียร์เชนจ์อาร์ซิมเลสคิปปิ้งเดอะพาวเวอร์ดิลิเวอรีส์มูด yet อักซ์เรสซีฟอินไซด์เดอะสองพันยี่สิบหก AMGS คลาสอีส์เอะเทคโนโลยิเคียลมาสเตอร์พิซเซเดอร์ MBUX ไฮบริดสกรีนโดมิเนตเดอะแดชบอร์ดเฟอร์เรียร์เอไอพาวเวอร์คัส แอนแฮปปี comfort, ophile, ้ฟีดแบ็กสำหรับอินทิวทีฟยูเซอร์เอ็กเพียริเอนต์เดอร์พรีเมียมนับบ้าเลเทอร์ซีดวิดมัสซาช์แอนเวนติเลชันฟังชันเอ็นชูเออร์แม็กซิมั่มคอมฟอร์ดไวเดอร์เอ็มจีสปอร์ตสเตเรชิงวิววิดทัชคอนโทรลพุทธทุกอย่างแอดยูฟิงเกอร์ทิปเดอร์แอมเบียนท์ไลท์ติ้งซิสเต็มอีส์ฟูลลี่คัสตอมิซับเบิลออฟเฟอริงหกสิบสี่คัลเลอร์ทูเซดเดอร์เพอร์เฟกต์มูดแอนด์ฟอร์ออเดียโอไฟล์เดอร์เบอร์เมสเตอร์ซีดิสเซราลซาวด Of course, safety and driver a s s i s t a n t e are at the forefront. The 2026 AMG S-Class features autonomous level 3 driving, e w all-owing hand-free cruising in select c o n d i t i o n the adaptive cruise control, lane keeping assist, and night vision works e a m l e s s l y to enhance safety. The advanced air suspension with AMG Ride right Control บวก ensure a silky smooth ride while maintaining r a s o r s handling. This is m o r e t h a n just a car. It's a statement. A symbol of power, luxury, and innovation. The 2026 Mercedes AMG S-Class is designed for those who demand the best of both worlds: h a r d p o u n d i n g performance and ultimate comfort. So, what do you think of the 2026 AMG S-Class? Let me know in the comments and don't forget to like, share, and subscribe for more amazing car content. See you in the next video!